สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาคาเฟ่ในป่าลึกลับมากๆเลยนะคะ ต้องคนท้องถิ่นเท่านั้นถึงจะมาเจอนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ก็แนวสไตล์แบบเป็นเหมือนกลางสวนกลางป่านะคะ อยู่ริมเขาเลยนะคะ และจะบอกว่า เพื่อนๆ จะไม่เชื่อเลยว่าที่นี่คือชลบุรีนะคะ ก็นึกว่าเป็นเขาใหญ่หรือบนดอยที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ คือบรรยากาศแบบได้มากๆเลยนะคะ ใครที่พอจะเดาออกว่าส่วนไหนของชลบุรี พิมพ์บอกกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าใครเคยมาแล้วนะคะ ตอนแรกมาคืองงมาก เฮ้ย ที่นี่ชลบุรีมีแบบนี้ด้วยเหรอนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกของเขานะคะ นี่ก็จะมี เรือเป็ดให้ถีบด้วยนะคะ เป็นมีบ่อแบบนี้ปกติตรงนี้เขาจะให้กางเต็นท์นะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เขามันอากาศน่าจะร้อนก็เลย ไม่ได้ให้กางเต็นท์กัน นี่คือบรรยากาศดีมากๆกันเลย พาเพื่อนๆชมบริเวณรอบๆของทางร้านด้านนอกนะคะ นี่บรรยากาศแบบร่มรื่นมากๆ ลมโชยมาเย็นสบายเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนเนี้ยข้างล่างลงไปไม่ได้เพราะว่ามันชำรุดอยู่นะคะ ก็แค่เยี่ยมๆมองๆนะคะ นี่คือบรรยากาศของร้านคือบรรยากาศดีมากๆ หนิงนี่บิ้วสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอชมด้านนอกแล้วเดี๋ยวหนิงจะพาไปด้านในร้านกันนะคะ ว่ามีอะไรทานบ้างสำหรับวันนี้ดูเสียงลมโชยมาแบบสบายๆมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อยากจะมานั่งเล่นข้างนอกได้เลยนะคะ ต่อมาเราชแวบเข้ามาในร้านเลยนะคะ นี่ก็ด้านในร้านก็จะมีเบเกอรี่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ก็มีบราวนี่นี่ เข้มข้นไหม สีช็อกโกแลตเข้มๆ กับขนมปังกระเทียมของเขานะคะ วันที่ไปคือเขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่ง แต่เรากินไม่ไหวนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง บรรยากาศในร้านก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ เป็นโทนแบบ อารมณ์เหมือนปูนเปลือยนะคะ นี่คือรายการเมนูของเขาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เค้กก็เยอะเช่นกันก็ราคาอยู่เรทคาเฟ่ทั่วไปนะคะ ก็อยู่ในราคาที่ ค่อนข้างจะสูง และก็ไม่ต่ำมาก แล้วก็ไม่ได้สูงมากๆกลางๆนะคะ อ่าเป็นราคาทั่วไปทั่วไป เขาทำเองด้วยนะคะเพื่อนๆ คือด้านข้างของร้านอ่ะเขามีห้องทำอาหารและห้องอบด้วยของตกแต่งในร้านก็จะ feel แบบ คลาสสิกคลาสสิกแบบนี้กันเลยนะคะ มีรูปเติบ ปึ๊บ โชว์นะคะ ร้านก็เหมือนห้องครัว นะนอร์ดิกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ แบบ เรียบหรูก็มีก็มานะคะเพื่อนๆ ร้านก็ feel ประมาณนี้สำหรับใครที่มาคุยงานมานั่งทำงาน หรือมากับเพื่อนนะคะ มา chill out มา ชิลๆกันก็สามารถมานั่งเมาส์มอยกันในนี้ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงฤดูหนาวก็น่าจะมากางเต็นท์ฟินเหมือนกันนะคะ และตรงนี้เราก็จะสั่งเค้กนะคะ เครื่องดื่มก็มีชาพีชกับชาเย็นมานะคะ ก็มาทานกัน อันนี้เป็นเค้ก เลมอน อ่า นี่ เลมอนน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ เราก็มาทานด้วยกัน ก็เบาๆนะคะ สำหรับของหวาน พอของหวานไปเสร็จปุ๊บ เราก็จัด ของคาวต่อเลย นี่ก็คือ สลัดไก่ย่างนะคะ มาแบบชามใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าจะเล็กๆนะคะ กินขำๆ เพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวกันมาแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะมานั่งชิลกินอะไรนิดๆหน่อยๆในคาเฟ่ ปรากฏว่า มาชามเบลเลอร์เลยนะคะ กินสองคนแทบจะไม่หมดเลย นี่ก็มาทานกันได้ หนึ่งร้อยสิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ ราคาประมาณนี้ไม่แพงใหญ่มากๆ ถือว่าคุ้ม สำหรับเมนู healthy สายสุขภาพก็มีนะคะ สเต็กก็มี เครื่องดื่มก็มี มาที่นี่คือจบนะคะ ใครที่กำลังหาคาเฟ่นั่งชิลๆหรือที่สำหรับทานอาหารสำหรับเพื่อนๆหรือครอบครัวนะคะ ก็มาทำกิจกรรมที่นี่ได้นะคะ ทางร้านเขาก็มีให้หมดครบจบอยู่ที่นี่เลยนะคะ เรายังไม่ได้บอกเลยว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะว่าหนิงจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรที่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดที่อยู่ของร้านนะคะ คือ The Price Cafe อืม ถ้าพูดผิด ขออภัยด้วยลิ้นพันกันว่ามันอยู่ส่วนไหนเดี๋ยวหนิงจะพิมพ์รายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์หรือใต้ข้อมูลใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆก็ลองพิมพ์หรือถามกันมาได้ แล้วก็ตามกันมานะ ตามมาเที่ยวตามมากิน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย